รอบนี้เล่นเป็นตัวนามินั่นเองนะครับ เนื่องจากว่าเป็น ไอ ดี รองนะ ต้องบอกกันนะ ไอ ดี รองนะครับ ลองเปิดดูเล่นๆแล้วมันก็ติด โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีในการเล่นนะครับ ผมจะอยู่ที่แถวสองและใช้ skill ไปเลยนะครับผม เอาเวนติด ปึ๊บ เฮ้ย ไม่ได้เลยเหรอ อีกที วึบ โอเคครับ ได้ status มาแล้ว แล้วก็อีกอีกคนก็เห็นป่ะ ปล่อยเลย ปล่อยเลย ยังฮะ ยังยังยังไม่เข้า วึบ บาย ตีแรงนะ ผมบอกเลยนะ เหมือนเหมือนจะอ่อนนะ อย่างที่ผมบอกนะครับ เหมือนจะอ่อนนะครับ แต่ไม่อ่อนนะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมรอ skill หนึ่งอีกทีนึงนะครับ เพื่อให้โดน แต่รอปลาก่อนแป๊บหนึ่ง เนี่ยปลามาแล้ว โอเคมา เดี๋ยว skill เพื่อ มีโดนอ่ะ รอบนี้มีโดน วืบโหเอ้ย นิดเดียวเอง โซโล โซโล โอเค skill สองใส่เลยนะครับ เรียบร้อยครับ ปลามาไหม อ่ะ ตีเลย ตีแรงนะ ผม ผมบอกแล้ว แต่มันตีแค่สามฮิตอะนะ มันก็น่าเสียใจแหละ แต่ว่าหลักๆคือมันเหมือนแบบ เป็นแนวกันธงสำหรับผมอะนะ คือเล่นประมาณนี้แหละ อย่า อย่ามาเทียบ วึบ โอ้โห ติดบูทแรงจริง เดี๋ยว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  โอเค skill ไปหาเลย ปึ๊บ สองดอกนะครับ เด้งเลือดด้วย แล้วก็อีกดอกนึงครับ ปึ๊บ ดูเลือดฮะ เอ้า อืม จะฆ่าซะหน่อย โอเค ฆ่าเลย ถือว่าช็อตนานนะ ช็อตนานพอสมควรเลยแหละ โอ้ย จะตายอยู่แล้ว ใจเย็น เมื่อกี้ที่ไม่ตายเพราะว่าเลือดมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นเลือดมันเลยเหลือหนึ่งเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเด้งเลือดโดยการช็อตได้สองคนนะครับ อ้าว เต็มแล้วนี่หว่า อ๋อ ใช่ มียามาโตะครับ มา เดี๋ยวเราช็อตต่อนะครับ เดี๋ยวเราช็อตต่อนะ เนี่ยครับ เนี่ยมันมันเหมาะแบบอย่างเงี้ย วืบ หมุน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 วนวนวน <laughs> เอายามาโตะเล่น เรียบร้อย เฮ้ย รอดว่ะ อ้าว เสร็จนะครับ อย่างเงี้ย สามดอกครับ เต็มเต็ม วึบ โอ้โห ไม่ ประเด็น ประเด็นคือ เจ็ดพัน เมื่อกี้เห็นไหม เจ็ดพัน คือไม่ ไม่คีด้วยนะ ตีแบบธรรมดาเลยอ่ะ แม่งแรงจริง เฮ้ย เหมือนช้าๆว่ะ เดี๋ยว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  คือจะตายอยู่แล้วไงประเด็นน่ะ นั่นไง ตายจนได้ โดนนามิป่ะวะ หรือโดนอะไร โอเค ถือว่าเล่นให้ดูนะครับ คร่าวๆก็คือสำหรับสไตล์ในการเล่นตัวนามิเนี่ย คือ เหมือนอยู่ธงอ่ะ เออ เหมือนอยู่ธงแล้วรอ skill มานะครับ พอมาแล้วก็เล่นต่ออะไรเงี้ย มัน มันเหมาะที่ ประมาณนี้จริงๆนะครับ แล้ว damage อย่างที่เห็นเลย เมื่อกี้ใช้ skill สองทีเดียวอ่ะ เจ็ดพัน แต่ว่าอันนี้โหมดอีเวนต์ ดังนั้นโดนหนึ่งดอก เอ้ย เลือดส่วนใหญ่อยู่ที่ หกพัน เท่านั้นเอง คือแม่งแรง แม่งแรงเกินเลือดอ่ะ เราลองนึกว่าถ้ามันลงในส่วนของ เอ่อ ลง rank อ่ะ ก็ลองนึกกันดูนะครับว่ามันจะดอกละเท่าไหร่ นั่นเองนะฮะอันนี้ชัดอันนี้ชัดเจนนะเลือด หกพัน เนี่ยยังโดนถึง เจ็ดพัน เมื่อกี้ เจ็ดพันห้าร้อย ป่ะถ้าจำ damage ไม่ผิดนะครับแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของโหมดปกติที่เล่นกันเลือดอยู่ สองหมื่น สองหมื่นห้าพัน เนาะก็น่าจะเกือบ สามหมื่น แต่ว่าเมื่อเมื่อกี้คือเราเก็บ stack มาครบแล้วแล้วก็เป็นอันนี้คือเล่นครั้งแรกเลยนะบอกก่อนเล่นครั้งแรกแต่ว่าพอรู้สไตล์ในการเล่นแล้วก็สุ่มได้สองตัวเนาะเนี่ยตอนนี้เวลเจ็ดสิบแล้ว ดังนั้นผมเลยคิดว่าตัวนามิเอากันตรงๆเนี่ยจากที่เล่นมามัน คือมันมาแทนโซโลได้ไหมส่วนตัวมองว่าถ้าคุณเล่นโซโลสายกันธง กันได้ครับเล่นทดแทนกันได้แต่ไม่ได้เท่ากันโอเคไหมทดแทนกันได้แต่ว่าในตัวที่ของนามิฆ่าได้เนี่ยส่วนตัวผมมองว่าอาจจะมากกว่า เหตุผลเป็นดังนี้นะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยคือทุกครั้งที่ช็อตมันเด้งเลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ชัดเจนนะครับหมายความว่าคุณ skill ที่หนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่จะโดนกระดอกสองดอกอยู่แล้วอย่างเมื่อกี้ที่เล่นให้ดูครับโดนโดนหนึ่งตัวก็วนกลับมาโดนอีกทีนึงใช่ป่ะสองดอกแล้วและดอกที่สองก็คือ skill ที่สองครับยังไงมันก็โดนครับแล้วแม่งแรงด้วยผมบอกแล้วคือถ้าโดนชุดหนึ่งยังไงก็ตายอย่างที่ผมคิดจริงๆดังนั้นถ้าบิ๊กมัมโดนตายแน่นอน ยังไงก็ตายครับบิ๊กมัมเลือดแบบ สองหมื่นห้าพัน อย่างเงี้ยใส่ defense ก็ไม่รอดครับเพราะว่า skill ที่สองมันทะลุไม่ไม่สนพลังป้องกันแม้ว่าคุณจะใส่ def เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้ช่วยนะครับมันมันก็ทะลุเลยแล้วก็ยังสามารถ อาข้ามสิ่งกีดขวางได้อีกด้วยถือว่า แรงพอตัวเนาะอ่ะมาเดี๋ยวเราคุยถึงเซตเหรียญของตัวละครนี้ก่อนนะครับว่า สำหรับเซตเหรียญมันเนี่ยจะควรเป็นนะครับควรเป็นนะในส่วนของชูลองครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิปบอกไปแล้วล่ะของตัวนามิอ่ะแล้วเหมาะสุดก็คือชูลองเนาะยังไงก็ ไม่รอดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เอาแบบนี้ดีกว่าจะได้หาเจอเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่ง เนี่ยครับชูลองนะครับแนะนำเป็นตัวนี้สองเหรียญเลยก็ได้หรือสามเหรียญเลยก็ได้คือว่าเราเราไม่เราไม่ต้องเน้นอะไรมากอ่ะเพราะถึงแม้ว่าคุณใส่เหรียญเปโตรก็จริงแต่ว่าเหรียญเปโตรเนี่ยมันได้ในส่วนของเผ่ามิง แค่นี้เลยแค่แท็กเดียวดังนั้นผมเลยมองว่าใส่ชูลองเนี่ยสามเหรียญเลยก็ได้เหตุผลเพราะว่าไอเนี่ยมันเป็นสายหมัดครับแต่ถ้าเป็นสายวิ่งวงเล็บถ้าเป็นสายวิ่งหรือเป็นแม่ใหญ่อะครับเป็นแม่เป็นแม่ใหญ่ร่างเก่าอะสายวิ่งอะคุณจะใส่เป็นชูลองสองและ อ่าเป็นแครอทร่างที่ยังไม่แปลงร่างอะอีกอันนึงก็ได้ครับเพราะว่ามันเหมาะสำหรับในการใส่วิ่งด้วยถูกไหมแต่ว่าทีเนี้ยไอของเปโดผมดูแล้วมันแค่สองแท็กอะมันไม่คุ้มดังนั้นถ้าเล่นจริงๆอะใส่อันเนี้ยสาม สามเหรียญไปเลยพอสามเหรียญภาพมันจะเป็นยังไงเมื่อกี้ที่เห็นน่ะคือโหมดแปดสิบอีเวนต์สมมติถ้าโดนสองดอกแล้วใส่เหรียญอย่างเงี้ยนะโดนช็อตหนึ่งทีเนี่ย skill แม่งเด้งมาเนี่ย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับโดนช็อตสองรอบเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ skill สองอีกทีนึงคือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างมากก็ไปรออีกแค่แบบ สิบวิอะผมให้เลยรออีกสิบวิเต็มที่แล้วคุณจะสามารถใช้ skill หนึ่งได้ต่อและถ้าไอ้ skill หนึ่งของคุณอ่ะโดนสองตัวใหม่ คือแม่งก็อีกสิบ สิบห้าวิก็มาแล้วอ่ะคือแบบ งงมากคือมันเป็นตัวหนึ่งที่โกงจริงๆนะครับแต่ผมมองว่าเป็นสายหมัดที่เล่นแนวกันธง เป็นหลักและสามารถสนับสนุนได้ด้วยสนับสนุนโดยการที่ใช้ skill ที่หนึ่งอ่ะมันมันไกลมากก็อย่างที่เห็นนั่นแหละผมเลยมองว่าเป็นตัวกันธงและ skill คอยสนับสนุนเพื่อนสายวิ่ง นั่นเองนะครับก็หวังว่าน่าจะได้คำตอบไปเนาะสำหรับตัวนามิแล้วมีถามว่าตัวนี้เป็น sup ได้ไหมนามิไม่เหมาะ เหตุผลเพราะว่าสีแดงเนี่ยมันเยอะ สีแดงมันเยอะมากแล้วครับมันเลยไม่เหมาะสำหรับที่คุณจะเอาไป ไม่รู้ดิผมมองยังไงก็ไม่เหมาะอืม sup มันน้อยอ่ะดูดิเห็นป่ะสารแท็กจะเอามาทำอะไรอ่ะไม่ได้ครับดังนั้นที่ได้จริงๆก็คือแค่ main หลักส่วนตัวผมมองแบบนี้ส่วนเหรียญคำแนะนำคือใส่สาม สามชูลองไปเลยยังไงก็ดีที่สุดและ skill ที่หนึ่งของมันเนี่ย cooldown แค่ยี่สิบเก้าวิเอง งงป่ะคุณลองคิดดิถ้ามันย่นไปแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ และรวมกับเหรียญเอ้ยเหรียญเราไม่นับนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสิบห้าวิตีไปเห็นป่ะแต่ว่าถ้าคุณช็อตโดนสักสี่ตัวหมายความว่ามันจะเหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากสามสิบก็หกวิเห็นป่ะเต็มที่ไม่เกินสิบห้าวิอ่ะหกวิถึงสิบห้าวิประมาณนี้หลังจากใช้แล้วก็ใช้ได้อีกรอบ และส่วนใน skill สองคือ skill ที่ฆ่าครับระหว่างที่ช็อตอยู่ โดนทีเดียวตายครับถึงแม้ว่าจะไม่ช็อตอ่ะอย่างยามาโตะเมื่อกี้ที่เห็นน่ะแพ้สีด้วยนะ ยามาโตะเราแพ้สีนะเป็นสีน้ำเงินน่ะถ้าจำไม่ผิด damage ลดลงไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็นี่แหละขนาดแพ้สีแม่งยังแรงขนาดนี้ผมก็เลย พูดอะไรไม่ออกครับ มันแรงครับตัวเนี้ยผมบอกแล้วว่าเหมือนจะอ่อนแต่ไม่อ่อนนะโดยเบื้องต้นนั่นเองอ่ะก็หวังว่าน่าจะได้คำตอบไปครบๆนะครับสำหรับตัวนามิส่วนตัวอุซอปคือผมตั้งใจที่จะเปิดเอาอุซอปนั่นแหละเพราะผมขัดใจเห็นคนหลายคนเล่นแล้วแบบมึงเล่นอะไรกันวะงงอ่ะคือแบบทำไมมึงไปยิงอ่ะงงอ่ะแทนที่จะดึงธงแล้วแล้วไปเลยมันเป็นสายป่วนครับคือดึงดึงธงไปดึงธงไปอย่างเดียว skill หนึ่งดึงธงได้แล้วไปเลยไม่ต้องไปเล่นกับใครเลยครับไม่ต้องยิง skill ไม่ต้องยิงธรรมดาใส่ใครด้วยซัดปิวคือใช้แค่ตอนที่โดนแชงเข้ามาหาหรือโดนศัตรูเข้ามาหาก็พอ อยากเล่นอุซอปอ่ะเอาตรงๆตอนนี้อยากเล่นแต่ว่าดันไม่มีตัวให้เล่น ก็เลยทำรีวิวให้ดูไม่ได้ส่วนอันนี้คือมันไม่ได้การันตีนะครับผมบอกก่อนนะเมื่อกี้สุ่มไปสองร้อยห้าสิบคือแม้ว่าไม่การันตีแต่อยากสุ่มเพื่อเอามารีวิวอุซอปให้ดูว่าแหละแต่ว่ามันไม่ได้ไงเห็นป่ะเนี่ยสุ่มไปห้ารอบนะครับก็เดี๋ยวทั้งเดือนนี้อาจจะลองเล่นแล้วก็สุ่มดูเรื่อยๆถ้าได้อุซอปเมื่อไหร่ผมจะเอามารีวิวแล้วกันแต่ถ้าไม่ได้ก็ขอโทษด้วยจะพยายามนะครับอ่ะเป็นดังนี้เนาะ